สีขาวบอกว่าสร้างบ้านกันไหม สีแดงเลยหยิบเกม Minecraft ขึ้นมา แล้วก็โยนให้เพื่อนๆ เหลืออยู่5สี แล้วก็หยิบเกม Among Us ขึ้นมาเก็บนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนไปสร้างบ้านแล้วสีแดงอะ เพราะมันต้องมีฆาตกรยังหลงเหลืออยู่แน่เลยอะนี่สีน้ำเงินนะคะ ค่อยๆสร้างละ เอ๊ะ สีแดงสร้าง หยิบอียานขึ้นมา อ๋อ โอเค ทำลาย บล็อก Minecraft ตรงอื่นทิ้งนะ น่าจะเริ่มสร้างกันใหม่เป็นบ้านเลย เฮ้ย มันต้องมีเหลืออยู่ดิ ตัว Imposter อ่ะ โอเค ตอนนี้ทุกคนนะคะ ไปร่วมมือกันสร้าง เหมือนสีแดงจะเป็นตัวเอกใน part นี้นะ ทุกคนช่วยกันแล้ว โอเค ทุกคนช่วยกันสร้างบ้าน ตอนนี้ทุกอย่างดูสงบสุขมาก สีแดงก็เอาวูสีแดงมาทำเป็น ห้องหรือเปล่า อ๋อ แต่ละคนก็คือ อ๋อ เป็นห้องสีของตัวเองไปเลย แล้วก็ติดกระจก เอาแล้วสีเหลืองอะ โอเค ตอนนี้สงบสุขมากนะคะ ดูแบบแค่มาสร้างบ้านกันไม่มีอะไรวางเตียง โอ้ NPC มา NPC ขายของมา แลกเปลี่ยนไม่ได้ เอ๊ะ ต้องทำยังไง เอ๊ะ ทำไมสีแดงทำได้ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว เมื่อกี้อาจจะแบบว่า บั๊ก เอา อ๋อ มีของกินนะ มีเค้ก มีคุกกี้ เอามีคุกกี้มา แล้วก็มีพาย โอเค นั่งกินข้าว อุ้ย หายไปแล้ว แล้วก็วาร์ปหายไปแล้วด้วย อุ้ย ตาแดง อ๋อ อันนี้เอามาแลกพวกยา แล้วก็พลุ นางจุดพลุ นางซื้อพลุมาจุดเล่น ก็ประมาณว่าชนะแล้ว จบแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เก็ตว่าต้องมี something อ่ะ ซื้อยามากิน สีน้ำเงินยาอะไรอะ สีม่วงๆ โอ้ Impostor กลับมาแล้วทุกคน สีน้ำเงินบินได้ด้วย Impostor แน่ๆแหละ ตอนนี้ทุกคนกินยาแล้วนะคะ หิมะก็ตกด้วย แต่ว่ายังไม่มีใครเห็นตอนที่สีน้ำเงินไปแลกของเมื่อกี้ แล้วก็กลายเป็น Impostor อุ้ยข้างบนหัวมีซานตาคลอส ใช่ไหม มาแล้วเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว ทุกคนดูดีใจ คือตอนนี้เกตเหล่สีน้ำเงินอยู่อ่ะเกตอาจจะบัง เนี่ยค่ะสีน้ำเงินก็คือ อยู่ริมสุดเลย ขุด อ๋อ ขุดหิมะ ขุดหิมะ แล้วก็มีของขวัญแบบอยู่ข้างบนบ้านอ่ะ ต้องปีนขึ้นไปเอาอ่ะ แต่ว่าสีน้ำเงินนิ่งมากตอนนี้ <laughs> ซาโบเทส อุ๊ย แล้วก็ดับไฟ โอเค เอื้อ เอ๊ะ อุ๊ย อู้ซอมบี้จ้า สปาซอมบี้ ซอมบี้เกิดแล้ว คือตอนนี้เกมมีความรู้สึกว่าน้ำเงินอะไม่สามารถฆ่าได้แบบตรงๆ เพราะคนมันเยอะโอ้โหแต่ซอมบี้เกิดเยอะมากต้องมีตายแน่ๆเลยอะไอ้สีม่วงปีนขึ้นไปแล้ว ทุกคนขึ้นมา โอเค ว้าย สีเหลืองระวังนะ โอ้ยสีเหลืองจะตายแน่เลยทุกคน เอื้อนั่นไงว่าแล้วสีเหลืองตาย สีน้ำเงิน มองเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ได้มองอยู่ เอื้อ นั่นไงล่ะ ตายไป2แล้วนะตอนนี้ สีขาวของEP ที่แล้วนะคะ เป็นพระเอก เพราะฉะนั้น EP นี้ พระเอกน่าจะสีแดงหรือเปล่า เพราะสีแดงดูแบบทำอะไรแบบเยอะแยะอะ ก็สลับกัน ไปเอาของขวัญ อ๋อ เมื่อกี้มีเกราะนะ ส่วนอันนี้ เอ๊ะ มันต้องมีเสื้อเพชรก่อนปะ ถึงจะเอามาใช้ได้ อะ เก็บไปก่อน แล้วก็แกะของขวัญอีกอันนึง อู้ เบ็ดตกปลา เบ็ดตกปลา อุ้ย สีน้ำเงินทาหมอ เฮ้ยทุกคนขอเกตกอกลับแป๊บนึง เกตดูไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะ ขอย้อนกลับแป๊บนึง อ๋อ นั่นไงสีน้ำเงินเอามือแบบดันออก เอื้อ ช่วยไม่ทัน ตอนนี้เหลือกันอยู่แค่4เองอะ สีแดงร้องไห้ มาเสียใจ น้ำตาปาดใน ช้ำใจเหลือเกิน โอ้ท้องร้องด้วย อ๋อ ของกินมันอยู่ชั้นล่างหมดเลย โอ้จะลงไปไงอะ โอเค อุ้ยน้ำเงินต้องผลักหรือเปล่าอุ้ยเอาอีกแล้วว่าน้ำเงินผลักแน่เลยอะ อ่ะโอเคเหมือนแบบว่าเอ้ยน้ำเงินผลัก เอ๊ะมองอยู่เอ๊ะชมพูมองอยู่ ชมพูมองอยู่ โทษสีชมพูหรือเปล่า เอาละ ทุกคนลงมากันหมดทุกคนลงมากันหมด น้ำเงินก็ลงมาแล้ว อุ๊ยตัวนี้แบบหวาดระแวงสีน้ำเงินมากแต่ทุกคนมองอยู่นะ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะ โอเค นางไปอยู่หลังสุดละ น้ำเงินไปอยู่หลังสุดละพี่เกดหลบให้ก่อน อุ้ยซอมบี้กลับมาแล้ว อุ้ยสีแดงจะกันไม่อยู่แล้ว สีแดงจะกันไม่อยู่ โอ้ my god สีแดงสีแดง เขากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะเหมือนแบบเครื่องไฟฟ้าอะไรสักอย่างอุ้ย สีส้มหยิบขึ้นมา หมุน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  แต่ว่า ตายไม่หมดอ่ะ ฟ้าผ่าฟ้าผ่านะคะทุกคนฟ้าผ่า ชนะชนะชนะแล้ว สีฟ้าไม่ดีใจเลยจ้ะ หงุดหงิดน้ำเงินหงุดหงิด สีฟ้าหรือสีน้ำเงินหงุดเอ้ยเอาแล้วว้าย ทุบทิ้งเดี๋ยวนี้อุ้ย ทุบก็ได้ อุ้ย อันนี้คือทุบแอป Minecraft ทิ้งไปแล้วนะคะแล้วทุกอย่างก็พังไปหมดละ เอื้อ Imposter สีชมพูตายแล้วเนี่ยเหลือสีขาวกับสีแดงอีกแล้วไม่รู้ว่าอันนี้ใครพระเอกแต่เกณฑ์ว่าสีแดง อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันรวบรวมไม้แล้วกลายเป็น Warden เอาแล้วเอ๊ะ โอ้ my god เฮ้ยตัวนี้โหดนะ แล้วนางก็มีพลัง เยอะด้วยโอ้สีแดงกลัวสีแดงกลัวสีแดงกลัว โอ้ยสีขาวตายแน่เลยนั่นไงโอ้ยตัวเอกคือสีแดงนะคะ part นี้นะทุกคนเพราะสีขาวตายแล้วอะ แล้วสีส้มก็คือสลบอยู่ตอนนี้ยังมีเพื่อนกันอยู่2ตัวนะคะก็คือมีสีแดงแล้วก็สีส้มแต่สีแดงอะพระเอกแน่ๆเลยอะแต่ไม่รู้จะมี skill ไหนเก็ตว่านะ ตัวimpostor หรือตัว Warden หันหลังอยู่นางค่อยๆลากเพื่อนมาละ ปลุกเฮ้ยตื่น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  เบาๆเบาๆฆาตกรอยู่ตรงนู้นขึ้นมาข้างบนกัน โอเค เฮ้ยจะรอดไหมอะ ขึ้นไปข้างบนเด้ โอ้ยมีเพชรด้วยนะมีเพชรด้วย อุ้ยอุ้ย ว้ายเสียงดังนิดเดียวไงเสียงดังนิดเดียวคือมาแล้วเอาทำไงดีเหงื่อแตกแล้วโอเคขึ้นมาแล้ว โอเคเสียงดังเสียงกลับขึ้นมาแล้ว อันนี้คือน้ำมัน เติมน้ำมันเหรอเอาน้ำมันลงมาข้างล่าง ให้มีเสียงดัง ทำให้มีเสียงดังตรงนี้ให้มีเสียงดังตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยนางจะได้เดินไปทางเสียง อึ๊บแล้วก็ลงมาข้างล่าง เอาอะไร อุ้ย มาแล้ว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 เร็ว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  เติมน้ำมันเติมน้ำมัน อ๋อยิงปืนยิงปืนว้าย พังแล้ว อ๋อตอนนี้มันยังไม่มีเสียงอะเนาะ โอเคเสียงไปทางนู้น ว้ายว้าย โอ้ my เฮ้ยมันวิ่งเร็วขึ้นอะพอโดนโจมตีมันวิ่งเร็วขึ้นโอเคระเบิดตุ้มตาย แต่ว่า Imposter มันเป็นตัวเหมือนอารมณ์ feel วิญญาณอะไรเงี้ย อุ้ยหน้าจอ PC แตกค่ะทุกคนแตกแล้วจะหลุดออกไปนอกอวกาศ วิญญาณเพื่อนๆอ๋อ เดี๋ยวนะ กินป๊อปคอร์นดูและ Imposter เหมือนจะมี3ตัวหรือเปล่าเพราะอีมีอีตัวดำๆ2แล้วก็ตัวขาว1อ่ะดูต่อ อีสีขาว มีพลังวิเศษอ๋อไอตัวนี้คือตัวสีขาว โอ้รอ อือฮือ ตัวนี้แหละ Imposter มันจะมีแค่ตัวเดียวนะ ใช่ไหมเหมือนจะมีแค่ตัวเดียวปะ ตัวอื่นเขาก็บินออกไปข้างนอกแล้วแล้วไงต่อ บินออกมาแล้วนอกอวกาศอู้ พวกอุปกรณ์ Minecraft หรือว่าแบบว่าพวกของใน Minecraft ลอยอยู่ข้างนอกหมดเลยนะคะ สีส้มแล้วก็สีแดงด้วยสลบอยู่น่าจะสลบอยู่ตอนนี้ ทุกสีขาวพยายามปลุกสีขาวพระเอกภาคหนึ่ง มาปลุกแล้วก็ชุบชีวิตตัวเองกลับมาแล้ว โอเค ตอนนี้คือวิญญาณทุกตัวพยายามแบบว่าหยิบของหยิบอะไรมาทำบล็อกเพื่อให้ ตัวที่ยังมีชีวิตมีที่ยืนในสังคม <laughs> วิญญาณช่วยกัน นี้วิญญาณมาช่วยนะเนี่ย สร้างยานอวกาศทุกคน เอ้ยนี่ไงนั่นไง อันนั้นคือ import โอ้ my god Venom มากับเขาด้วย มาทุกเรื่องเลย กลับมาแล้ว กลับมาอยู่ใน Windows แล้วนะคะ แล้วก็ น่ากลัวมากเลยอะ ระเบิดระเบิดระเบิดใส่ ตายไหม ไม่มีวันตายหรอกนะ เกดว่านะ เอ๊ะ อ๋อกด protect Windows ไง แล้วก็ซ่อม เรียบร้อย แอนตี้ไวรัส ชุบวิน ชุบเพื่อนๆ ชุบเพื่อน ชุบเพื่อน เรียบร้อย เพื่อนฟื้น เย้ ชนะแล้ว ชนะเหรอวะทุกคน เกดว่า part ต่อไป ต้องมันกว่านี้แน่ๆเลยอะ <laughs> ยังไงวันนี้นะคะ เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเรามาดู part ต่อไปว่าตัวโกงมันจะตายจริงหรือเปล่า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นลิงก์แนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ